แหลมขาดบ่อยเป็นเรื่องปกติครับ แต่มีลูกค้าถามเข้ามาว่ากลางขาดแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
กลางขาดมือหนักไว้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้เขาถามมา
เขาถามมา มันก็มีหลายปัจจัยกระท่อมไม่ว่าเป็นการ ตั้งความถี่คอร์สผิดเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวทำให้เสียงกลางขาดได้เนี่ยตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากถ้าเราหมุนลงมาเยอะอย่างเงี้ย
ครับ
เสียงกลางก็ทำที่เบสด้วยทำให้มันขาดได้
ครับ ครับ
ถ้าหมุนขึ้นเยอะเสียงเบสที่กลางทำให้เบสขาดได้เนี่ยมันตัวนี้ก็สำคัญกับการตัดคอร์สไม่ว่าเป็นการปรับ EQ เนี่ยปรับ EQ ก็อีกหนึ่งตัวที่หลายคนหลงทางกัน ได้ EQ ไปบ้านๆพี่บอกเลยไม่มีอะไรหรอกอย่างนี้อย่างนี้ก็อันนี้ลงเนี่ยอันนี้ลงเนี่ยอันนี้ลงลงลงเนี่ยถามว่าปรับอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นกลางไม่ออก
ครับ ทำไมครับ
เอาก็ดึงกลางลงหมดแล้วก็ไปเร่ง mix มาแรงไฟเอาไปหาดอกลำโพงก็ขาดอีก
ครับ
นี่มีหลายส่วนสำหรับขาดลำโพงทีนี้การขาด
อืม
มันก็มีหลายแบบไม่ว่าเป็นการเลือกลำโพงกับ power ไม่ match กันแต่ทางทฤษฎีเนี่ย วัตต์ power ต้องมากกว่าลำโพง1เท่าในทางทฤษฎีนะกระท่อม
ครับ
เพราะว่า1ลำโพงวัตต์ peak สมมติว่า ลำโพง600วัตต์วัตต์ peak อยู่ที่ 1,200 วัตต์ เราต้องหา power 1,200 วัตต์มาขับลำโพงดอกนั้นในทางทฤษฎีแต่ทางปฏิบัตินี่ ถ้าทำอย่างนั้น power เต็มรถ
ครับ
แต่ว่าจะประมาณนั้นทีนี้การขาดก็สังเกตหลายอย่างเนี่ยนี่หนังบอยเห็นไหมนี่คือลำโพงที่ขาดมาเห็นไหม
อื ม
เห็นไหมวอยสองแบบเนี่ยขาดไม่เหมือนกัน เนี่ยดูไหมขาดเหมือนกันไหม
ครับ แล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับสองอันนี้
ถ้าขาดอย่างเนี้ยเกิดจาก วัตต์ power เยอะ
ครับ
หรือวัตต์ peak เยอะวอยมันขยับไปขยับมาเกิดความร้อน
ครับ
เราเลยขาดไปเลย
อ๋อ
คือง่ายการนี้ก็แค่ power มันแรงกว่าดอกเฉยๆ
ครับครับ
เราเร่งขึ้นยิ่งดังเร่งขึ้นยิ่งดัง
ครับ
พอเร่งขึ้นปุ๊บมันเกิดจากความร้อนเนี่ยมันก็จะทำการให้วอยมันเบี้ยวความร้อนเยอะเห็นไหมมีการเบียด
ครับ
การไหม้บางจุดนี่คือหนึ่งจุด
อ๋อ
ที่ต้องระวังถ้าว่า power วัตต์สูงกว่าแต่สูงกว่าดีกระท่อมเร่งโอ้โหติดมือไม่มีแบบเสียงเพี้ยนเสียงอะไรแหละแต่ดอกจะขาดไงขาดต่อมาก็คือ
ครับ ครับ
การใช้งานดอกผิดประเภทนี่คือเป็นการใช้งานดอกผิดประเภทเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม ใช้ผิดแบบไหนครับ
ใช้ผิดแต่ว่าคือดอกทำงานหนักจนเกินไปอ่ะ
ครับ
สมมติดอกกลางเนี่ยวอยอาจตัวเนี้ยอาจจะทำเสียงเบสด้วยก็ได้ทำไมมันขยับผิดประเภท
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับวัตต์นะเนี่ยไม่เกี่ยวกับวัตต์เกินคือเราทำงานผิดประเภท
ครับครับ ครับ
คือดอกกลางเนี่ยบางคนอาจจะไป boost ย่าน mid low ขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยคือการประเภทก็คืออยู่กับการ boost EQ ด้วยนะหรือง่ายใน mix เอาใน mix เอาง่ายๆเห็นก็กว้างดีเนี่ย บางคนก็ไป boost mid ขึ้น boost เบสขึ้นด้วย
ครับ
boost เบสตรงเนี้ยไม่ใช่ดังกับดอกเบสนะเนี่ยดอกกลางแล้วก็ทำงานด้วยทำให้วอยไปอย่างเงี้ยนี่คือสำคัญเลยถ้าแกะออกปุ๊บจะเห็นเลยว่ามันขาดเพราะอะไร
อืม ครับครับ
คือนี่ครับภาษาช่างก็ว่าเปิดผิดความถี่
อ๋อก็คือว่าแต่ละคอยจะขาดไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับ
สมมติว่าเราเปิดผิดความถี่ปุ๊บเขาก็จะว่าก็เปิดความถี่ปกติเนี่ยผิดความถี่เริ่มต้นมาจากนี้เลย
ครับ
คอร์สตัดถูกหรือเปล่า EQ ปรับถูกหรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายก็ลงที่ mix เหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมน่ะนี่ก็อีกส่วนสำคัญที่ต้องระวัง
อืม ครับ
คือถ้าขาดมาเงี้ย คำที่ลูกค้าชอบพูดคืออะไรกระท่อมได้ยินประจำคืออะไร
เปิดไม่แรงครับ
น่านี่แหละนี่คือคำว่าเปิดไม่แรง และความแรงไปอยู่ตรงไหน
ครับ
<laughs> นี่เห็นไหมครับคำว่าแมลงเราถอดวอยดูเราก็เห็นเลยว่ามันเกิดปฏิกิริยาขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเกิดจากการ boost ผิดความถี่เนี่ยถ้าวอยเป็นหลุดออกจากวอยอย่างเงี้ยคือลำโพงมันเด้งเด้งจนผิดจังหวะมันเนี่ย
ครับ อืม
จากเสียงกลางทำงานทำเงี้ยมันก็เด้งผิดจังหวะมันเพราะเกิดจากเราไป
ครับครับ
boost ตรงนี้ขึ้น boost เบสขึ้น
ครับ
ทำไมอย่างนี้ทำงานด้วยทีนี้ใครชอบเบสพี่ก็บอกตลอด ให้ลดกลางแหลมลงเนี่ยลดลงลดกลางแหลมลงเบสก็จะเด่นอัตโนมัติแต่บางคนผิดไป boost เบสขึ้นดอกกลางก็ทำเบสด้วยทำไมขาดได้
อืม
นี่ตัวนี้ก็หนึ่งอย่างนี่ก็คือวัตต์ power เกินเนี่ยตัวนี้อีกหนึ่งอย่าง
ครับ
หนึ่งเกินต้องระมัดระวังด้วยในการซื้อ ถามว่ามันเกินดีไหมดี 100% แน่นอนเสียงกลางอิ่มดังอิ่มแต่คนเปิดต้องรู้จัก limit ของตัวเอง
ครับ
ถ้าไม่รู้จัก limit ตัวเองเนี่ย ยิ่งเร่งยิ่งดังแรงรับรองว่าไม่จบงานแน่นอนแต่ได้บางคนเอา 2,000 วัตต์ไปขับเสียงกลางโอ้โหดังดีลูกพี่ดังดีแต่ไปเจอบางงานที่โล่งแจ้งอย่างเงี้ย ยิ่งเปิดยิ่งดังต่อไปก็คือลำโพงขาดเนี่ยนี่คือหนึ่งส่วนต้องระมัดระวังดีๆ
ครับ อืม แล้วนอกจากสองอันนี้มันมีขาดอย่างอื่นไหมครับ
ขาดอย่างอื่นก็ไขควงทะลุอ่ะขาดอย่างอื่นถูกน้ำบ้างเนี่ยอย่างหนึ่ง คือลำโพงเนี่ยถ้าถูกน้ำเนี่ยกระดาษถูกน้ำถ้ากระดาษที่ไม่ใส่น้ำยานะ
ครับ
มันจะชอบขาดชอบลุ่ยเนี่ยขาดอย่างเงี้ย
ครับ อืม
สองก็ถ้าวอยไม่ขาดถ้าวอยไม่ขาดก็คอขาดเนี่ยคอขาดมาชมว่าเป็นยังไงคอขาดไปพาไปชม นี่เขาเรียกว่าลำโพงคอขาดเนี่ย นี่ คอขาดเป็นอย่างนี้
โอ้นี่ขาดไปเลยใช่ไหมครับ
คอขาดใช่อันนี้ว่าลำโพงมาจากไหนกระท่อม
ไม่ได้ครับ
มาจากรถแห่แต่ง <laughs>
<laughs>
รถแห่แต่งเรา
โอ้ที่อื่นนี่ไม่ขาดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ขาดคือนี่มันวอย4 นิ้วรถแห่แต่ง
ครับ
มันก็เรื่องธรรมชาติมีพี่ที่เราบอกว่าของเองพังเนี่ยที่อื่นไม่มีใครบอก <laughs> นี่จากรถแห่แต่งนี่คือคอขาดทำไมถึงขาดกระท่อมรู้ไหมเพราะว่ากลางมันไม่พอเบส คิดออกไหมเบสมันแรงแล้วกลางพอแล้วก็ดันกลางช่วย
โอ้แล้วกลางไปทำงานเสียงเบียดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันเปิดแรงเปิดแรงเกินตัวมัน
อ๋อ
คิดออกไหมคือวอยมันก็ไม่ขาดหรอกเนี่ยวอยมันก็ดังปกติแต่กระดาษมันขาดคือเปิดเกินตัวมัน
ครับ
พอทีนี้พอเราได้แหลมตัวใหม่เห็นไหมตัววอย4 นิ้วมาใส่เห็นไหมตัวนี้เสียงกลางเราไม่ขาดเลย
ครับครับ อืมช่วยเยอะเลยครับ
แรงกระเบสช่วยเยอะอยู่เลยเพราะว่าแต่ก่อนเสียงกลางเราไปตัดความถี่ที่ 1,200 เฮิรตซ์ เนี่ย 1K 1,200 เฮิรตซ์เราตัดตรงนั้นทีนี้เราขยับมาอีกตัด 1K อย่างเงี้ยเพราะว่าแหลมมันช่วยตรงนั้นแล้ว เสียงกลางตรงนี้ก็ทำงานวงแคบลง
ครับ
ความดังก็เพิ่มมาขึ้นอัตโนมัติจะประมาณนั้นเนี่ย
ครับ ก็คือขาดยากขึ้น
นี่คือการคอขาดดูนี่กระท่อมดอกดีขนาดไหนยังขาดได้
ดอกอันนี้ดอกอะไรครับ
นี่ดอกนีโอ นีโอของเอกซาวด์เซนต์แต่งเอกซาวด์เนี่ยใช่
<laughs> มีโอขาด
คือพี่บอกตลอดว่ารถแห่ของพี่เนี่ยมันเป็นรถต้นแบบเนี่ยมีอะไรก็ยัดลงไปไม่มีกระแส
ครับ
limit ตายเป็นตาย
ผ่านก็ผ่าน
ตายเบิกใหม่เขาว่ามาเนี่ย
ผ่านก็เอามาขายไม่ผ่านก็
ใช่ใช่จะประมาณนั้นตอนนี้ก็เสียงกลางก็จบแล้ววิเคราะห์จบแล้วว่าเสียงกลางรถแห่คันนี้ผ่านระยะ100-200
ลอง ครับ
เมตรนี่ไม่มีแตก
ครับ
ยาวไปเลยตอนนี้ก็เหลือแค่เบสอย่างเดียวที่เรากำลัง
อืมตอนนี้วิเคราะห์เบียดอยู่ใช่ไหมครับ
วิเคราะห์เบสอยู่ให้เบสสมบูรณ์ก่อนเข้าใจไหมกระท่อมที่อธิบายมาเนี่ย
เข้าใจครับ
เห็นไหมการขาดมันก็มีหลายปัจจัยคือเอาง่ายๆคนเปิดอะโกหกช่างไม่ได้หรอกช่างเห็นไวช่าง รู้เลยว่าเกิดจากอะไร
ครับ
มาถึงคำแรกอะไรนะ
เปิดไปแรงเปิดไปแรง
<laughs> เปิดไม่แรง เปิดปกติเนี่ยเห็นไหมคือมันต้องระวังให้ดีกระท่อม
ครับ
กับลูกค้าสายบ้านที่ชอบลืมก็คือการเปลี่ยนเพลงเนี่ยต้องแนะนำลูกค้าตลอดเลย
ครับ
เวลาเราเปลี่ยนเพลงปุ๊บเนี่ย เรียบร้อยเลยถ้าเราไม่ลดเสียงลงอ่ะ
อืม
คือสมมติว่าเพลงนี้มันเบาใช่ไหมล่ะกระท่อมแล้วก็เร่ง EQ เร่ง master เร่งเสียงไปปกติมันก็โอเคแหละ พอมันโดดเปลี่ยนเพลงเนี่ย บางเพลงก็แรงปื๊ดขึ้นเนี่ยช่วงนี้แหละที่ลำโพงมันขาดต้องระมัดระวังตรงนี้ดีในการเปิดเพลงตาม
ครับอืม
YouTube อ่ะไม่เหมือนกับแผ่นที่เราเปิดสมัยก่อนอย่างประมาณนั้นกระท่อม
ครับ